สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวรชัยภาวกุลนะครับ จะมาสอน นะครับใน คู่มือชุวิชาที่หนึ่งนะครับ อ ของ บี ที ซี พี นะครับ วิธีการศึกษา พระคัมภีร์และกฎเกณฑ์ในการตีความ วันนี้ ผมจะสอนนะครับ ในคู่มือวิชาที่หนึ่งนี้นะครับว่า มีวิธีการศึกษาพระคัมภีร์และการตีความ อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราจะอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอบคุณพระองค์ เป็นโอกาสที่ดีที่เราทั้งหลายจะมาศึกษาพระคัมภีร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักการ ศึกษาและก็กฎเกณฑ์การตีความพระคัมภีร์ เพื่อเราจะสามารถเข้าใจความหมายของพระองค์หรือเข้าใจสารของพระองค์อย่างถ่องแท้และไม่ผิดเพี้ยน พระเจ้าขอทรงนำขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ สอนให้เราเข้าใจ หลักเกณฑ์และก็การตีความ อย่างถ่องแท้ด้วย ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ ในชุดวิชานี้นะครับก็มีโครงร่างนะครับชุดวิชานี้แบ่งเป็นสามตอนใหญ่ๆด้วยกันนะครับใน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 วิชาที่หนึ่งนี้นะครับก็คือ ตอนที่หนึ่งก็คือบทนำ นะครับซึ่งจะพูดถึง การ จุดมุ่งหมายของพระวจนะของพระเจ้าหรือฤทธิ์ฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระวจนะของพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ ตอนที่สองก็คือกระบวนการศึกษาพระคัมภีร์อย่างเป็นระบบนะครับก็มีสามขั้นตอนด้วยกันก็คือการสังเกตการตีความและก็การประยุกต์ใช้ นะครับส่วน ตอนที่สามก็คือ แผนการที่แนะนำสำหรับ การศึกษาพระคัมภีร์อย่างเป็นระบบนะครับ ก็แต่ในส่วนวันนี้นะครับเราจะศึกษาวิธีการ เราจะศึกษาหรือเราจะดูในตอนที่หนึ่งนะครับก็คือบทนำนะครับ บทนำ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับในบทนำนี้ก็จะพูดถึง เจ็ดหัวข้อใหญ่ๆนะครับเจ็ดหัวข้อใหญ่ๆก็คือ ฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะของพระเจ้า ข้อขอไข่นะครับจุดมุ่งหมายแห่งพระวจนะของพระเจ้านะครับแล้วก็ข้อคอควายหน้าที่รับผิดชอบของศิษยาภิบาลในการศึกษาพระคัมภีร์ข้ององูนะครับบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการศึกษาพระคัมภีร์ แล้วก็จอจานท่าทีที่ถูกต้องสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์อย่างมีประสิทธิภาพ และชอชิงความจริงที่สำคัญเกี่ยวสำคัญเกี่ยวกับพระคัมภีร์ และชอช้างนะครับ คำจำกัดความของศัพท์ที่สำคัญนะครับเราจะดูรายละเอียดด้วยกันนะครับซึ่ง ออยู่ในหน้าที่สิบ ห้านะครับในหน้าที่สิบห้าจนถึงหน้าที่ยี่สิบแปดนะครับ รายละเอียดของบทนำนี้นะครับจนถึงหน้าที่ยี่สิบแปด นะครับ พี่น้องก็สามารถดูตามไปด้วยนะครับ จนถึงหน้าที่ยี่สิบแปดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะดู ด้วยกันนะครับในหน้าที่สิบห้านะครับ ในหัวข้อบทนำนะครับแล้วก็ข้อกอไก่ นะครับข้อกอไก่ฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะของพระเจ้า นะครับแน่นอนนะครับก่อนที่เรา จะดูพระคัมภีร์หรือจะอ่านพระคัมภีร์หรือจะศึกษาพระคัมภีร์ เราต้องรู้ว่าหนังสือพระคัมภีร์หรือหนังสือที่เรา ศึกษาหนังสือที่เราอ่านอยู่ทุกวันนี้นะครับ เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอย่างไร นะครับเป็นหนังสือทั่วไปไหมเป็นหนังสือที่ธรรมดาไหมเป็นหนังสือที่ หรือเป็นหนังสือที่ประกอบด้วยพลังนุภาพ นะครับอย่างไรนะครับในข้อกอไก่นะครับในในข้อกอไก่ฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะของพระเจ้านะครับ มาร์กไว้อย่างนี้ครับถ้อยคำในพระคัมภีร์มีฤทธิ์อำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิต นะครับ อ่า ครับในหนังสืออิสยาห์นะครับบทที่ห้าสิบห้าข้อที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับบอกว่าเพราะฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์ และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่รดแผ่นดินโลกกระทำให้มันบังเกิดผลและแตกหน่อ อำนวยเมล็ดแก่ผู้หว่านและอาหารแก่ผู้กินฉันใด คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับสู่เราเปล่าแต่จะสำลิดผลซึ่งเรามุ่งไว้มุ่งหมายไว้และให้สิ่งซึ่งเรา ใช้ไปทำนั้นเจริญจำเริญขึ้นฉันนั้น นะครับ จะบอกพระวจนะของพระเจ้านะครับออกเอ่อจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับของผู้ที่อ่านนะครับและผู้ที่ได้ยินนะครับและทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับพระวจนะของพระเจ้าเต็มไปด้วยฤทธานุภาพที่จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์นั้นสำเร็จนะครับ นะครับเหมือนที่อิสยาห์ได้บอกว่าจะกลับสู่พระเจ้าไม่เปล่านะครับนะครับจะอำนวยพระพรและจะ สำลิดผลด้วยนะครับ นะครับแน่นอนครับเรามาดูว่าฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะของพระเจ้า อย่างที่หนึ่งนะครับ ทำให้ ผู้ผู้ไม่เชื่อกลับใจ นะครับ พระคัมภีร์นะครับทำให้เปลี่ยนแปลงได้นะครับทำให้คนที่ไม่เชื่อนะครับกลับใจ แน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็เป็นผมด้วยนะครับนะครับพระวจนะเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์พืชซึ่งงอกงานงอกขึ้นมามีชีวิตใหม่นะครับโอเคครับเราเราเปิดไปที่หนึ่งเปโตรนะครับหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าก็กล่าวไว้อย่างนี้ครับ บัดนี้เมื่อท่านได้ชำระตัวให้บริสุทธิ์ด้วยการเชื่อฟังความจริง เพื่อจะรักพี่น้องอย่างจริงใจแล้วก็จงรักกัน อย่างลึกซึ้งด้วยใจจริง เพราะท่านได้บังเกิดใหม่แล้วไม่ใช่เกิดจากเมล็ดพันธุ์อันเสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์อันไม่รู้เสื่อมสลายคือพระวจนะของพระเจ้า อันทรงมีอันทรงชีวิตและยืนยง ถาวร เพราะมวลมนุษย์ เพราะมวลมนุษยชาตินั้นเหมือนหญ้า และเกียรติทั้งปวงของพวกเขาก็เหมือนดอกไม้ในท้องทุ่ง ต้นหญ้าเหี่ยวเฉาและดอกไม้ร่วงโรยไป แต่พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยืนยงนิรันดร์นะครับและพระวจนะนั้นคือข่าวประเสริฐซึ่งได้ประกาศแก่ท่านแล้วนะครับอันนี้คือ เมล็ดพืชนะครับพระวจนะเป็นเมล็ดพืชซึ่งงอกขึ้นมามีชีวิตใหม่ นะครับและในสองทิโมธีนะครับในสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบห้าก็ยังกล่าวต่อไปนะครับว่าอย่างนี้ครับ และรู้ว่าตั้งแต่เด็กมาแล้วท่านก็ได้รู้ พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถทำให้ท่านมีปัญญาที่จะมาถึงความรอดได้โดยความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์นะครับพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สามารถแสดงให้เห็นว่าบุคคลจะรอดได้อย่างไร นะครับ นะครับทำให้ทำให้ผู้ไม่เชื่อก็กลับใจได้นะครับในโรมบทที่หนึ่งข้อสิบหก โรมบทที่หนึ่งข้อสิบหก กล่าวว่าอย่างนี้ครับ ข้าพเจ้าไม่ได้ละอายในข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐคือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดคนยิวก่อนและคนต่างชาติด้วย นะครับข่าวประเสริฐเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดนะครับฤทธิ์อำนาจแห่งพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่สองก็คือต่อสู้กับบาป นะครับในสดุดีบทที่สิบ หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่เก้าสิบ สิบเอ็ดบอกว่าอย่างนี้ครับ คนหนุ่มสาวจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรก็โดยการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหา พระองค์หมดทั้งใจขออย่าให้ข้าพระองค์ เตลิดจากพระบัญชาของพระองค์ ข้าพระองค์จดจำพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจเพื่อจะไม่ได้ทำบาปต่อพระองค์ นะครับเมื่อเรารู้จักและเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเราเราจะสามารถมองเห็นความผิดบาป ด้วยแสงสว่างแห่งความจริงและได้รับการเตือนถึงผลที่ตามมาของการตกอยู่ในความบาปนั้น นะครับ พระวจนะทำให้ ไม่เพียงแต่ทำให้ ผู้ไม่เชื่อกลับใจใหม่เท่านั้นแต่ยังทำให้เราสามารถต่อสู้กับความบาปนะครับโดยการเตือนสติเราในขณะที่เราจะไปทำสิ่งที่เป็นความบาปนะครับพระวจนะหรือฤทธิ์อำนาจแห่งถ้อยคำของพระเจ้าก็เตือนสติในใจเราเสมอว่าสิ่งที่เราจะไปทำนั้นไม่ดีนะครับ นะครับนั่นเป็นผลมาจากว่าการที่เราอ่านพระคัมภีร์การที่เราศึกษาการที่เราฟังพระวจนะของพระเจ้าทำให้ ฤทธิ์ของพระวจนะนั้นทำงานในชีวิตของเรานะครับ เพื่อให้เราต่อสู้กับความบาปนะครับ เจ้านะครับฤทธิ์อำนาจของพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่สามนะครับก่อให้เกิดการเติบโตฝ่ายวิญญาณ นะครับแน่นอนนะครับ นอกจากทำให้ผู้ที่ไม่เชื่อก็เชื่อแล้วนะครับประการที่สองนอกจากที่สามารถต่อสู้นะครับให้และให้มีชัยชนะเหนือความบาปแล้วนะครับอย่างที่สามนะครับทำให้ผู้เชื่อ นะครับทำให้เติบโตฝ่ายวิญญาณ นะครับในหนึ่งเปโตร บทที่สองข้อสองบอกว่าอย่างนี้ครับ จงกระหายน้ำน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์เหมือนทารกแรกเกิด เพื่อสิ่งนี้จะช่วยท่านให้เติบโตขึ้นในความรอบของท่าน นะครับพระวจนะเปรียบเสมือนน้ำนมนะครับที่ทำให้เราเติบโตขึ้น อย่างเช่นการดื่มน้ำนมเป็นผลให้เกิดจากให้เกิดการเจริญเติบโตขึ้นฝ่ายร่างกายฉันใดนะครับการที่เราเข้าใจและเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นเหตุให้การเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณฉันนั้นนะครับ พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารซึ่งเรารับเข้าไปเพื่อบำรุงหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรานะครับ อันนี้ในหนังสือยอห์นบทที่หกข้อที่สาม หกสิบสามนะครับได้กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ นะครับ ฤทธิ์อำนาจหรือฤทธิ์เดช นะครับ ของพระวจนะของพระเจ้านะครับประการที่สี่นะครับ เปิดเผยให้เห็นความมุ่งหมายที่แท้จริงของเราอย่างชัดเจน นะครับฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสองกล่าวว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าพระดำรัสของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงอานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณ ข้อต่อและไขกระดูก วินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจนะครับ โอ้โหพระวจนะของพระเจ้าทรงพลานุภาพสามารถเปิดเผยตัวตนภายในของเราและความมุ่งหมายในใจที่แท้จริงของเราที่แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ตระหนักถึงในบางครั้งนะครับ สามารถทะลุทะลวงถึงความคิดนะครับ นะครับอันนี้พูดถึงอานุภาพของพระวจนะของพระเจ้านะครับทำให้เปิดเผยถึงความมุ่งหมายแท้จริงของเรานะครับ นะประการที่ห้านะครับ หล่อหลอมชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระคริสต์นะครับ เมื่อเราพิจารณาพระวจนะของพระเจ้าก็เปรียบเสมือนการได้มองดูตัวเราเองนะครับในกระจกในยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าพูดถึงกระจกนะครับที่เราส่องนะครับก็เช่นเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเห็นว่าแท้จริงตัวเราตัวของเรานั้นเป็นอย่างไรแต่ยังช่วยชี้ให้เห็นว่ามีสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อเราเชื่อฟังพระวจนะนั้น นะครับ ในสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปดนะครับ ได้กล่าวถึงเมื่อเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับเราเองจะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็น เสมือนพระคริสต์มากยิ่งขึ้นในทั้งด้านลักษณะนิสัยการกระทำและคำพูด นะครับพระคัมภีร์ไม่เหมือนกับหนังสือเล่มใดเล่มอื่นๆที่ท่านเคยอ่าน พระคัมภีร์นะครับเป็นหนังสือเพียงเล่มเดียวที่มีฤทธิ์อำนาจที่แท้จริง ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้ตลอดนิรันดร์ นะครับเปลี่ยนแปลงตลอดนิรันดร์นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงชั่วคราวนะครับ ข้อขอไข่นะครับจุดมุ่งหมายแห่งพระวจนะของพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์เป็นหนังสือที่เป็นแหล่งข้อมูลสำหรับชีวิตนะครับตอนในหัวข้อแรกนะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนนะครับแต่ในขอไข่บอกพระคัมภีร์เป็นหนังสือนะครับเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับชีวิต นะครับเป็นแหล่งข้อมูลนะครับ พระวจนะของพระเจ้านะครับ จุดมุ่งข้อที่หนึ่ง บรรจุมาตรฐานแห่งความจริงที่ไม่เอนเอียงอันเป็นนิรันดร์ของพระเจ้านะครับ ในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับข้อที่แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเอ็ดกล่าวว่าอย่างนี้ครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระวจนะของพระองค์คงอยู่ตลอดไปมั่นมั่นคงนิรันดร์ในสวรรค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วอายุ พระองค์ทรงสถาปนาโลก โลกก็ตั้งมั่นอยู่ บทบัญญัติของพระองค์ยั่งยืนตราบเท่าทุกวันนี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างปรนนิบัติพระองค์ นะครับ พระวจนะหรือพระคัมภีร์คือความจริงนะครับซึ่งใช้ วัดทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับเป็นความจริงที่เปิดเผยสิ่งใดที่ถูกและสิ่งใดที่ผิด นะครับไม่เคยเข้าข้าง ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ไปว่าไปตามตามถูกนะครับไม่เอนเอียงและไม่เข้าข้างใครนะครับ เป็นความจริง นะครับเป็นความจริงที่อยู่ชั่วนิรันดร์นะครับไม่สามารถไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ พระเยซูคริสต์เองก็ได้กล่าวใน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  หลายๆครั้งว่าแม้กระทั่งจุดจุดเดียวนะครับก็จะไม่ล่วงเลยไปนะครับไม่มีใครทำลายความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้านี้ได้นะครับ มุ่งหมายของพระวจนะอย่างที่สองก็คือกำหนดแนวทางสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา นะครับเราจะพูดก็คือเหมือนเข็มทิศนั่นเองนะครับใน ในตอนเดียวกันนี้นะครับในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้านะครับ ในใน หนังสือเล่มเดียวกันนี้ก็บอกว่าอย่างนี้ครับ พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เป็นแสงสว่างส่องเท้าทางของข้าพระองค์นะครับ ก็คือเป็น เป็นแสงคอยนำทางเป็นเหมือนเข็มทิศนะครับพระคัมภีร์ไม่เพียงแต่นำชีวิตของเราให้ดำเนินไปใน ทางทิศทางที่ถูกที่ควรเท่านั้นแต่ยังเป็นแนวทางเฉพาะในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอีกด้วย นะครับ นะในทุกๆวันนะครับ เราสามารถเปิดคู่มือชีวิตของเราก็คือพระพระวจนะของพระเจ้านะครับเพื่อเราจะดูว่าในวันนี้เนี่ย พระเจ้าจะสอนอะไรจะสอนอะไรเราพระเจ้าจะนำเราอย่างทิศทางไหนนะครับ นะครับโดยการศึกษาคู่มือที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะครับคู่มือที่ดีที่สุดก็คือพระคัมภีร์นี่เองนะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของพระคัมภีร์อย่างที่สองนะครับ จุดมุ่งหมายของพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่สามนะครับหัวข้อที่สามก็คือ ปลอบประโลมใจและสั่งสอนและหนุนใจเรานะครับในโรมบทที่สิบห้าข้อสี่ว่าอย่างไงครับ บอกว่า เพราะทุกสิ่งที่เขียนไว้ในอดีตก็เขียนขึ้นเพื่อสอนเราเพื่อว่าเพื่อว่าเราจะได้มีความหวังโดยความทรหดอดทนและการให้กำลังใจจากพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์ยังสามารถให้กำลังใจและหนุนใจเรานะครับสิ่งที่เราเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าช่วยให้เราสามารถสามารถที่ฝ่าฟันความยากลำบากต่างๆในชีวิตและไม่สูญสิ้นความหวังนะครับ พระคัมภีร์ยังให้ความหวังนะครับ นะครับให้กำลังใจเราให้หนุนใจเรานะครับตักเตือนสั่งสอนนะครับ นะอย่างที่ทิโมธีนะครับในหนังสือทิโมธีบทที่สามบทที่สามข้อสิบหกได้กล่าวไว้นะครับ ว่าพระวจนะเนี่ยมีจุดหมายเพื่อจะตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนนะครับและก็หนุนใจเราเช่นเดียวกันนะครับ ใน ความจุดมุ่งหมายของพระวจนะอย่างที่สี่ครับ เตือนเราจากความผิดพลาดของผู้อื่น นะครับ ก็คือพระคัมภีร์บันทึกถึง การพิพากษาลงโทษของพระเจ้าหรือการตีสอนของพระเจ้านะครับ ในหลายๆบุคคลในหลายๆเหตุการณ์นะครับทำไมเหตุการณ์เหล่านี้บันทึกไว้นะครับก็เพื่อเตือนสติเรา เตือนสติเราแล้วก็ไม่ให้เราไปผิดพลาดเหมือนคนเหล่านั้น นะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยได้พูดถึงความผิดพลาดที่ชาวอิสราเอลได้ก่อขึ้นกบฏต่อพระเจ้าในหลายๆครั้งนะครับ และเพื่อเพื่อให้เราไม่กบฏต่อพระเจ้าหรือเพื่อเราไม่ทำผิดพลาดเหมือนคนเหล่านี้นะครับ ตัวอย่างจากพระคัมภีร์เตือนเราให้ตระหนักถึงผลแห่งความบาปที่ตามมาและชี้ให้เราเห็นถึงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ แน่นอนครับเมื่อเห็นถึงความผิดพลาดของคนอื่น นะครับ ไม่ว่าจะตัวอย่างจากพระคัมภีร์หรือตัวอย่างในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เรา เราจะไม่หรือเราจะไม่ผิดพลาดเหมือนคนเหล่านี้นะครับความผิดพลาดของผู้อื่นนะครับเตือนสติให้เรานะครับที่จะไม่ผิดพลาดเหมือนเขานะครับให้เราหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำความผิด พลาดเหมือนคนเหล่านี้นะครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายของพระคัมภีร์ที่บันทึกเหตุการณ์ต่างๆไว้นะครับ จุดมุ่งหมายของพระคัมภีร์อย่างที่ห้านะครับหัวข้อที่ห้าเป็นเครื่องมือต่อต้านการล่อลวง นะครับแน่นอนครับพระคัมภีร์ยังเปรียบเสมือนโล่กำบังนะครับโล่ป้องกันนะครับเป็นอย่างดีด้วยนะครับในหนังสือมัทธิวนะครับมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่ข้อสี่กับข้อเจ็ดนะครับบทที่สี่ข้อสี่ข้อเจ็ดนะครับกับข้อเจ็ดพระเยซูตรัสตอบว่ามีคำเขียนไว้ว่า มนุษย์ไม่อาจดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวแต่ดำรงชีวิตด้วยทุกถ้อยคำจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าและในข้อที่เจ็ดนะครับ พระเยซูตรัสตอบเขาว่ามีคำเขียนไว้เช่นกันว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน นะครับ พระเยซูใช้ความจริงจากพระวจนะของพระเจ้าในการขัดขวางและตั้งทานการล่อลวงของพญามารและเราเองก็ทำได้ นะครับ เมื่อมีการล่อลวงเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะสามารถตอบและก็สยบ ต่อการล่อลวงเหล่านั้นไม่ว่าจะจากผู้พญามารนะครับไม่ว่าจะเป็น จะมีการทดลองการล่อลวงจากคำสอนผิดผู้สอนผิดผิดนะครับทั้งหลายนักเทศผิดผิดทั้งหลายนะครับ สิ่งที่เราสามารถตอบเขาได้นะครับแล้วก็ชนะเหนือเขาได้นะครับโดยการใช้ความจริงจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ นะครับเพื่อเราจะสามารถชนะเขาเหล่านี้ได้นะครับครับจุดมุ่งหมายของพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่หกก็คือถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับพระเจ้า สิ่งที่เรารู้อย่างแท้จริงเกี่ยวกับพระเจ้านั้นเราเรียนรู้จากพระคัมภีร์หากปราศจากพระคัมภีร์แล้วความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพระเจ้าก็ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ไม่เพียงพอและไม่สมบูรณ์ความจริงเกี่ยวกับพระเจ้านะครับที่พระเจ้าเปิดเผยนะครับ หนึ่งในหลายๆทางก็คือพระวจนะของพระเจ้านะครับ แน่นอนความพระเจ้าเปิดเผยตัวตัวของพระเจ้านะครับในหลายทางด้วยกันนะครับมโนธรรมบ้างนะครับธรรมชาติบ้างแต่การสำแดงหรือการเปิดเผยของพระเจ้านะครับถึงความเป็นพระเจ้าเนี่ยดีที่สุดก็คือพระคัมภีร์นะครับ นะครับตั้งแต่ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เนี่ยเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างแท้จริงทั้งหมดเลยนะครับดังนั้น เราอยากรู้เรื่องพระเจ้ามากขึ้นก็ต้องศึกษาอ่านพระคัมภีร์นะครับมากขึ้นเช่นกันนะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของพระวจนะของพระเจ้านะครับ